ปัญหาผิวหน้าที่ไม่ควรชะล่าใจของวัย 45 ข้อ 1 เลยนะคะ คือปัญหาผิวหน้าที่มีฝ้า ถ้าปล่อยเอาไว้นานก็จะยิ่งเข้มขึ้น ยิ่งกลายเป็นปื้นขยายวงกว้างออก หากสะสมนานๆจะกลายเป็นฝ้าฝังลึก รักษายาก ข้อ 2 นะคะ คือปัญหาริ้วรอยบนใบหน้า รอยยับ ความเหี่ยวย่น ริ้วรอยต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากช่วงอายุ และความแห้งกร้านของผิว จะสะสมทำให้ผิวดูแก่กว่าวัย เตือน ห้ามใช้ครีมที่ไม่มีมาตรฐาน หรือครีมแรงๆที่เจอตามอินเทอร์เน็ต เพราะสุดท้ายแล้วอาจจะทำให้หน้าพังได้นะคะ วันนี้จึงอยากจะมาแนะนำครีมที่แก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอยและฝ้า ที่มีมาตรฐาน และมีงานวิจัยรับรอง ก็คือตัวนี้เลยค่ะ นิสิตครีมเกลือชมพูค่ะ นิสิตครีมเกลือชมพู ผ่านการวิจัยและตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มาแล้วว่าไม่มีสารอันตราย ผิวแพ้ง่ายก็สามารถที่จะใช้ได้ค่ะ ฝ้าดำ เป็นปื้นและเข้มจะค่อยๆจางลงด้วยสารสกัดจากเกลือชมพูค่ะ ช่วยลดริ้วรอย กระชับร่องแก้ม หากใช้ต่อเนื่องทุกวัน ช่วยลดปัญหาการเกิดฝ้าและริ้วรอยได้จริงสำหรับตัวนี้หาซื้อได้สะดวกมากๆ ทั้ง CJ และวสันต์ทั่วประเทศ ราคากระปุกละ 290 บาท และพิเศษสำหรับโปรโมชั่นออนไลน์วันนี้เพียง 990 บาท ได้ครีมถึง 5 กระปุก แถมสบู่ 1 ก้อน ตกเฉลี่ยแล้วชิ้นหนึ่งยังไม่ถึง 200 เลยค่ะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ